สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเรื่องทอง สอง นาทีนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับมะตูมจาก InterGOLD จากครับในคลิปของพี่ไผ่นะคะ ก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ DCA วันนี้มะตูมก็จะขอมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ DCA ว่า DCA เนี่ยคืออะไร DCA เนี่ยดียังไง แล้วก็ DCA เนี่ยเหมาะกับ product ประเภทไหน DCA ก็ย่อมาจาก Dollar Cost Average ก็คือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ย การลงทุนแบบถัวเฉลี่ยก็คือเหมือนกับเป็นการลงทุนทุกๆเดือนเดือนละเท่าๆกัน โดยที่เราไม่ได้สนว่าราคาตรงนั้นน่ะมันจะเป็นยังไง แต่เป้าหมายหลักของเราก็คือจำนวนการลงทุน แล้วก็ความสม่ำเสมอของการลงทุนนั่นเองค่ะ DCA เนี่ยดียังไงก็คือเมื่อถ้าสมมุติว่าเราซื้อทุกๆเดือนแล้วราคามันลงไปเนี่ยเราก็จะได้ต้นทุนเฉลี่ยที่ถูกลง แต่ว่าถ้าราคามันขึ้นไปอ่ะเราก็จะได้ราคาถัวเฉลี่ยของของนั้นๆ แล้ว DCA เนี่ยเหมาะกับการลงทุนประเภทไหน ก็คือเหมาะกับการลงทุนที่จะเป็นขาขึ้นในระยะยาวนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ทองคำหรือว่าหุ้น ทองคำเนี่ยถ้าเราลงทุนกับมันนานมากพอ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นขาขึ้น หุ้นบริษัทเนี่ยทุกๆบริษัทก็ต้องมีการทำกำไร ต้องมีการเติบโต ก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเลือกลงทุนกับหุ้นตัวไหนที่จะทำให้เราได้ผลกำไรในระยะยาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าพี่ๆมีคำถามเพิ่มเติมสงสัยอะไรยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทาง Facebook YouTube หรือว่า Line at InterGOLD นะคะ วันนี้มาตุ้มก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ